คำว่านักเลงสมัยก่อนกับนักเลงสมัยนี้ต่างกันยังไงฮะ
สมัยก่อนแฟร์ๆ
แฟร์
กับสมัยนี้สิบรุมหนึ่งอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ลูกผู้ชายครับ
สมัย สวัสดีครับเฮีย
สวัสดีครับผม
คุณผู้ชมครับผมอยู่ในร้านเขาเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่นายพลแล้วเป็นทหารมาฮะ
เคยเป็นครับ
เคยเป็นทหารยศนายพล
ในสิบครับ
โอ้ยไหนสิบเอง <laughs> แต่ชื่อร้านนายพล
ใช่ครับ
พลนี่เป็นชื่อใช่ไหมฮะ
เป็นชื่อครับ
เห็นเขาบอกว่าเฮียเนี่ยเป็นนักเลงเก่ามาก่อน
ไม่ครับเป็นกาด
อ๋อ เป็นการ์ดนะฮะคือเป็นการ์ดก็คือเป็นบอดี้การ์ดใช่ไหม
ครับครับ ใช่ครับ
มีอาชีพเป็นบอดี้การ์ดคุณผู้ชมในสมัยโบราณนะฮะแล้วก็ยึดอาชีพนี้มาพร้อมอยู่มาวันหนึ่งอายุเยอะขึ้น
ครับ เยอะขึ้น
มาขายก๋วยเตี๋ยวได้ไง
ก็ไปฝึกไปฝึกกับเฮียเพ้งที่โรงเรียนยี่สิบสองครับ
ไปฝึก อ๋อเฮียเพ้งวงเวียนยี่สิบสองแล้วเขายอมสอนให้เหรอเป็นเพื่อนกันหรือไงฮะ
ครับ สอนฮะ ไม่เคยเคยรู้จักกันมาก่อน
อ๋อเคยรู้จักกันมาก่อนในฐานะเราแต่ก่อนเราเป็นบอดี้การ์ดอะไรอย่างงี้
ครับ ครับครับ
เฮียก็เลยมาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ตรงนี้กี่ปีแล้วฮะ
ยี่สิบเอ็ดปีนี้แหละ
ยี่สิบเอ็ดปีแล้ว
ครับ
อย่างนี้ใครมากินถ้าไม่จ่ายตังค์ตบคว่ำเลยเป็นนักเลง ไม่แล้วใช่ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้แล้ว
เป็นพ่อค้าแล้วไม่ได้แล้ว
เป็นพ่อค้าแล้วไม่ได้แล้วมาขายที่นี่ยี่สิบปี
นะครับ
มีเมนูอะไรบ้างฮะ
ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ของผมนี่มันจะมีเส้น
อ่า
เยอะกว่าร้านอื่น
เส้นอะไรบ้าง
เส้นใหญ่
เส้นใหญ่
เส้นหมี่โซบะทาโร่มาม่าคิตตัน
อืม คิดตันนี่อะไรอ่ะ
วุ้นเส้นวุ้นเส้นแบนไงมังกรคู่
เอาเป็นวุ้นเส้น แล้วเห็นบอกมีเมนูนึงนี่ลูกค้าเรียกร้องมากเป็นเส้นใหญ่ผัดเลยนะ
อ๋อเส้นใหญ่ผัดกะเพรา
เออคุณผู้ชม
เส้นใหญ่หน้ากะเพรา
มาจากไหนอ่ะ
ก็คิดเอง
คิดเองเหมือนกันอีกอ๋อเหรอ
อันแปลกๆฮะมันแปลกๆดี
มันแปลกๆใช่ไหม
ครับผม
เห็นเขาบอกว่าร้านเฮียเนี่ย คั่วไก่นี่ไก่ใช้ส่วนไหน
อกครับ
ใช้อกทำไมต้องใช้อกไก่เพราะอะไร
อกไก่มันเนื้อมันดีกว่าแข็งเนื้อเนื้อแน่นครับไปใช้ส่วนอื่นบางทีนิ่ม
เนื้อมันแน่นใช่ไหม เนื้อแน่น แล้วถ้าคนไม่กินไก่มีคั่วอย่างอื่นไหม
คั่วทะเลคั่วคั่วทะเลคั่วกุ้ง
คั่วทะเล คั่วกุ้งอ่าแล้วยังมีเห็นบอกที่มีโกยซีหมี่
โกยซีหมี่น้ำเนี่ยก็มีแห้งกันด้วย
เอาแล้วมันจะแห้งมันเป็นกรอบๆเหรอ
ครับครับ
เหรอ
ใช่กรุบกรุบ
อ๋อกรุบๆกรอบๆเป็นโกยซีหมี่
<laughs> ครับ ครับ
มีทั้งหมดกี่เมนูในร้าน
โอ้ยเยอะเลยเนี่ย
อาหารตามสั่งมีไหมแต่เด็ดๆที่ต้องมากินเนี่ยพลาดไม่ได้คือก๋วยเตี๋ยวคั่ว
มีครับ ครับ
ราดหน้ากะเพราโกยซีหมี่แห้ง
ครับ แห้งครับ
นะแล้วก็ที่เหลือคุณผู้ชมก็ตามใจเลย
แล้วแล้วแต่เลือก
แล้วแต่เลือกก็แล้วกัน
แล้วแต่ชอบ
อ่ะก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่นายพลครับแวะมาชิมได้เลยร้านอยู่ตรงไหนครับเฮีย
ถนนสุดประเสริฐซอยแชล่ม
อ่าตอนนี้ให้เฮียไปทำก่อน
ครับผม
นะขอบคุณมากครับเฮีย
ครับผมครับสวัสดีครับ
มาแล้วคุณผู้ชมต้องบอกเลยว่าวันนี้ผมไม่สั่งก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เส้นใหญ่นะเพราะว่ามันมีอยู่แล้วคุณผู้ชมมากินได้อยู่แล้วมันเป็น basic ก็เลยสั่งที่มัน advance ของร้านนายพลมาทั้งหมดเลยลองอันนี้ก่อนเลย อันนี้เส้นคริสตัล ฮะ นี่ และที่ขาดไม่ได้คือต้องซอสพริกแต่ว่าเอาเข้าจริงๆแล้วผมว่าลองชิมก่อน ซอสพริกเนี่ยมันเป็นเพียงเครื่องปรุง ที่มาเสริมเติมแต่ง เราต้องชิมการผัดของเขาก่อน อือหือ นี้ ดึงดัง ได้อรรถรสหนึ่งแล้วก็ไม่อ้วนด้วย มาดูทาโร่บ้างดีกว่า ทาโร่ ทาโร่เนี่ยนอกจากเป็นก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่แล้วน่าจะมาเป็นสปอนเซอร์รายการด้วยนะฮะ ทาโร่นี่ต้องมี ซอสพริกหน่อย นี่เลยคุณผู้ชม ไปแล้วนะ อืม งุบงับงุบงับแต่ว่าเขาเนี่ยมันจะหอม หอมไทยนะ มาตัวนี้บ้างดีกว่า โกยซีหมี่แห้ง ผมก็ไม่เคยกินนะ แต่เฮียเขาบอกว่าจะกินให้อร่อยต้องใส่จิ๊กโฉว อืมโอ้ยผมใส่ซะเยอะเลยมันจะเปรี้ยวไปไหมเนี่ย อืม แนะนำว่าเวลามากิน ใส่จิ๊กโฉวครับอีกตัวนี้อยากลองนี่ราดหน้ากะเพรานี่ เขาเหมือนราดหน้าแห้งๆอ่ะ แต่มันเป็นกะเพรานะ กะเพราราดลงไปบนเส้นใหญ่ ลองดูได้ อืมมันก็เหมือนเรากินก๋วยเตี๋ยวกะเพราเนาะ แต่แนะนำเฮียนะเป็นหมูสับก็ได้นะอย่างเงี้ยก็ลองมาสั่งกินดูนี่ ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่นายพลมีหลากหลายเมนูมากซึ่งผมบอกได้เลยว่าราคาแค่นี้รสชาติแบบนี้ ไม่ผิดหวังครับ ต้องแชร์ต้องแชร์ต้องแชร์แชร์แชร์ต้องแชร์ต้องแชร์ต้องแชร์แชร์แชร์เอ้าช่วยกันแชร์เอ้าช่วยกันแชร์ต้องแชร์ต้องแชร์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 เอ้าแชร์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 